สวัสดีค่ะ แนนนะคะ NAW ค่ะ จาก BIIC ค่ะ จริงๆค่ะแนนเนี่ยค่อนข้างเป็นคนระวังมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับดูแลรักษาต้องป้องกันตัวเองไม่ให้แบบติดโควิดอะค่ะว่าแบบแนนอะอยู่กับครอบครัว ซึ่งมีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากกว่า 70 แล้ว แล้วก็ยังมีลูกที่ยังเป็นเด็กเล็กอะค่ะอายุ 4 ขวบกับ 2 ขวบ ก็ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะคะ เราก็ไปรับเชื้อมาจนได้อะค่ะ อาการแรกเนี่ยที่แนนอะเป็นแล้วก็สังเกตได้ชัดเจนเลยก็คือเริ่มมีอาการเจ็บคอ วันแรกที่แนนรู้สึกเจ็บคอเนี่ยช่วงเช้าแนนก็ตรวจ ATK ก่อน มันขึ้นขีดเดียวก็คือผลเป็นลบนะคะพอตอนเย็นมาเนี่ยเริ่มจะมีอาการที่เป็นแบบเหมือนมีน้ำมูกมานิดหน่อย ก็เลยแนนก็เลยตรวจอีกรอบหนึ่งขึ้น 2 ขีดค่ะมีผลเป็นบวกนะคะ แนนก็ประสานงานโทรไปหาผู้บังคับบัญชาค่ะก็ช่วยประสานงานกับทางฝ่ายบุคคลให้นะคะ ในเรื่องหาที่ตรวจ RT-PCR เพื่อยืนยันผลประมาณ 1 วันถึงจะทราบผลเนาะ HR เนี่ยเขาก็โทรมาให้ว่าเราควรจะจัดการยังไง เช่น isolate จากครอบครัว มียา มีอุปกรณ์อะไรพร้อมหรือเปล่าค่ะ ทางโรงพยาบาลเขาก็ให้ option มาว่าเราน่าจะเข้าข่ายเป็นผู้ป่วยสีเขียวเนาะ ก็เลยให้ option มาว่ารักษาแบบ Home Isolation หรือว่าการรักษาโดยการไปอยู่ใน Hospital ซึ่งตอนนั้นแนนเองอะประเมินตัวเองละว่า 1 เราเนี่ยก็มีอาการที่ไม่ค่อยเยอะมากค่ะ รวมถึงเราเนี่ยมีที่เนาะในการแยกกักตัวจากทุกคนได้สะดวกเนี่ยค่ะแนนก็เลยเลือกที่จะทำ Home Isolation ค่ะ เรารู้ตัวว่าเราต้องทำ Home Isolation นะสิ่งแรกก็คือก็ต้องโทรเนาะไป 1330 ค่ะของสปสช.ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันก็คนติดเยอะผู้ป่วยเยอะช่วงนี้ ซึ่งระหว่างนี้เนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัว เพราะว่าเราเป็นผู้ติดเชื้อเนาะเราก็ต้องเตรียมอาหารเตรียมน้ำอะไรให้พร้อมอะค่ะแล้วก็มียาที่จำเป็นต้องใช้เพราะโชคดีเนาะที่ตอนที่เกิดวิกฤตโควิดช่วงแรกๆปีที่แล้วนะทางบริษัทเองเนี่ยก็มีการส่ง ยาแล้วก็อย่างฟ้าทะลายโจรหรือเป็นยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ยยาพาราอะไรเงี้ยมาให้เราแล้วพี่ตอนนั้นพี่ก็เก็บไว้ก็คือเอามาใช้ตอนที่เราหาตัวอยู่ช่วงนี้พอดีอะค่ะ ทานยาฟ้าทะลายโจรทานยาที่รักษาตามอาการที่เราเป็นเลยอย่างเช่น เจ็บคอก็กินยาแก้เจ็บคอไอกินยาแก้ไอมีน้ำมูกก็กินยาลดน้ำมูกอย่างเงี้ยค่ะเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วก็มีติดตัวไว้มีติดบ้านไว้แล้วก็มีเทอร์โมมิเตอร์เพื่อวัดอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเตรียมอุปกรณ์พวกนี้ให้พร้อมสำหรับการทำ Home Isolation ค่ะ การดูแลรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะ คือเราเองก็ดูแลรักษาตัวเองไป แล้วก็ประเมินอาการสำคัญที่สุดคือเราต้องประเมินอาการตัวเองค่ะ และเข้าใจในร่างกายของเราว่ามันดีขึ้นมันแย่ลง และแนนก็เชื่อว่าถ้าเกิด อาการมันแย่ลงค่ะ ก็สามารถเนี่ยฝ่ายทีม HR ของฝ่ายบางจากเขาก็จะช่วย support เราได้เนาะเหมือนที่พี่เขาโทรมาถามอาการในทุกๆวันอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็ แนนคิดว่าการกักตัวอยู่ที่บ้านมีความพร้อมเราประเมินตัวเองดูแล้วว่า ตัวเราเองไม่ได้เป็นหนักมากมายขนาดนั้นก็เรามี area ที่เราจะสามารถ isolate จากคนอื่นได้ อันนี้ค่ะก็จะทำให้เราเนี่ยการทำ home isolation มันก็ไม่ได้น่ากลัว แล้วก็มันก็ไม่ได้ยาก ค่ะสำหรับคนที่ติดเชื้อโควิด ค่ะ